ก็บวกหนึ่งไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ
ไม่ต้องเล่นนะ
กูบวกหนึ่ง คือผมมีบวกหนึ่งสี่ใบบนมือ
ไอ้
ผมใช้ไปแล้วสามแล้วยังเหลืออีกใบหนึ่งอ่ะสู้ๆทุกคน
เฮ้ยพี่
ไม่ต้องเล่นแล้วกันนะพี่หมวย
โอ้ย
เอาจบเลยแล้วกัน
พี่เหมียวจะอูโน่แล้วนะ
เอา
ไอ้เจมส์ไอ้ชั่ว
จบเลยแล้วกัน
เป็นไงเล่นได้ไหมหกคน
บอกแล้วกูมีบวกบวกหนึ่งสี่ใบ
เฮ้ยคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่าผมยังไม่ได้อูโน่เลย
เออนี่ไงหกคนเล่นได้
อ่ะแล้วคุณเหมียวออกมาแล้ว
ผมยังไม่ได้เลย
เอาพี่หมวยเอาไปด้วย
ยังไม่ชนะเลย
เอ้ย
มาเล่นได้ห้าคน
ไม่ได้เล่นห้าว่ะ
เล่นได้ห้าอ้าวกูหลุด
เล่นนะฮะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเหมียวค่อยเปลี่ยนกับผมค่อยเปลี่ยน
หลุดเฉย
ต้องต่อคิวไงต้องต่อคิว
กับผม อืม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สงสารนี่เหมียวพี่เหมียวยังไม่ชนะเลย
ยังไม่ชนะ
สงสาร
เดี๋ยวนะถ้าคุณเบิร์ตมานี่ถ้าคุณเบิร์ตชนะนี่คุณเหมียวเครียดแน่นอนเนี่ย
บอกเลยกูกดออกจากเกม
กลับไป
กลับไปเล่นกันเล่นกันสองคนมา
อ่าขอบคุณ
อ่าอ่า
เออเล่นกันสองคนมา
ไป
เออก็มีอะครับแล้วไงครับ
ก็ก็มีอยู่อะครับ
เออ
เอา
เออ
เขาสวยๆเออสวยอยู่
เออมาดิ
โอ้โห
สวยอยู่
สวยๆหน่อยสวยๆหน่อยขอสวยๆ
ย
เออขอบคุณมากยังมียังมี
หน่อยขอสวยๆหน่อย เอาไปคนละหนึ่ง
โอ้ย
เออ
อ๋อเอาก็เอาไปคนละใบนะฮะ
เออโอ้โหเอาไป
เอาไปเอง้
โอ ย
โอ้โห
ใครจะเป็นพันทางวะเนี่ย
ขอแล้วกัน
เอาสลับชิบหายแล้ว
โอ้โห
ผมไปจั่วเล่นนะ
เอาไปจวดเล่นนะ
อ่ะเปิดให้เปิดให้
ไอ้เจฟขอหน่อย
เฮ้ยเอาว่าเอาเอาบวยกันไปก่อน
เอ้ยก็ขอบคุณมากนะก็เปลี่ยนไปดี
โอ้ยอย่างเกียเลย
โอ้โห
อืมอ่ะธรรมดาไปก่อนแล้วกัน
อ่ะมี มี
ไป
สี
คนเปลี่ยน
อีกแล้วเหรอ
แดง
ว่ะ
ยังไม่จบ
อี
กูรู้มึงกูรู้มึงไม่มีไงล่ะกูรู้มึงไม่มี
ว่ะยังไม่จบว่ะยังไม่จบว่ะยังไม่จบว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเขารู้มือ
เออก็รู้ว่าไม่มี แล้วลงมาทำไม
โอ้ยจ้า
โอ้
ไอ้
ย
อือ
อ้าวเล่นไปก่อนแล้วกัน
เอออ่ะ
อ้าวโห
เอา
ยอะไรเนี่ย
แบบนี้ก็ขอบคุณครับ
จริงเหรอโอ้โห
เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบอ่ะคุณเหมียวเข้าไปเลย
อ่ะทีนี้เข้ามาแทนใครวะเนี่ยพี่แมว
พี่เหมียวเข้ามาแทนพี่กรณ์ไง
เอาแล้ว
โอ้
เอา
ผมเข้าไปไงอะยังไม่เข้าไปเลยเนี่ย
เอาเอาเอามันต่อการ์ด
อ่ะ
เอา
ต่อเหรอ
เอา
เอา
อ๋อมันยังไม่จบไงพี่กรณ์ชนะไปก่อนก็เนี่ย
เอา
เฮ้ย
พี่กรณ์หายไปแต่พวกเรายังอยู่
อ๋อพิธีกรหายไปก่อนจบ
โอ้
เอาเอา
กรรม
หายก่อน
ใช่
แบบนี้ก็ได้เห
จบ
หายไปก่อนจบ
รอ
ก็ก็แปลว่า
เฉย
เอาไม่จบเฉย
พี่กรณ์ไม่ชนะเลย
จอยกลางเกมได้ปะเนี่ยไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้
คุณเหมียวรอต่อเลย
ก็ไอเชียไอเชียรออะไรกันแน่วะ ไอเชีย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหจั่วยาวเลย
ตะวีมันมีนะนะใบสีฟ้าเนี่ย
คือ จบ
เอา
เออ
อ่ะ
เอา
แล้วเกมแล้วเกมแพ้เลยเหรอ
เอาตะวีจบ
เอา
เรียบร้อยออกกลางเกมเนี่ยเกมพัง
ไม่พัง
อ๋อนี่ไงนี่ไงรอแป๊บนึง
เออนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพิ่มไปก่อนคนละใบแล้วกัน
โอ้โ
อ่ะ
โอ้ย
ห
คุณเหมียวว่ายังไง
ได้ขอบคุณขอบคุณ
เปิดมาก็
ฮะงานนี้เขาจะเจาะเจาะ
นี่เลย
คนละใบแล้วกัน
เขาจะจั่วไหม
เอีย
จัดเอ
โอเคเขามีไพ่
ย
สีอะไรดีวะ
สับเปลี่ยนนะครับผมตอนนี้เขากำลังผับสับ
หาเรื่องมา
ไปสีเขียว
เปลี่ยนอยู่ครับผมเป็นสีฟ้า
อ้าวหาย
สีฟ้าไม่ใช่เหรอ
สีเขียว
ฟ้า
ขอหน่อยแล้วกันนะ
ออกฟ้าฟ้าเขียวๆแต่โทนนั้น
เขียว
หาย
อืม
แหละพี่
เจ็บพักก่อนนะเจ็บพัก
อันนี้สีน้ำเงิน
โอ้โห
ก่อน
การ์ดเต็มมือเลยเนี่ย
เอาไปจั่วเล่นหน่อยนะ
อ้าวตะวุยเป็นยังไงอะฮะสลับไพ่จากคุณเหมียวไปนะฮะ
เจอเล่นหน่อย
นี่ควยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เขา
ไปก่อนไม่ไป
คุณเหมียวก็ไม่มีไพ่ในมือนะครับผมคุณเบิร์ตว่ายังไงครับผมคุณเบิร์ตลงสีน้ำเงินนะฮะน้องหมวยเราไม่มีเรา
เปลี่ยนไปก่อนแล้วกัน
เออเออ
ใช้น้องหมวยเปลี่ยน
เฮ้ย
เออ
สีไพ่นะผมต่อไปเจฟว่ายังไง
เชียเอ้ย
เอาเปลี่ยน
นี่ไง
เจฟก็
คืนเฉย
เปลี่ยนไปเลยละ
มีเปลี่ยนสีไพ่
เลย
กัน
อีกครับผมต่อไปตะวุย
เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
แย่แล้วมันมีสีนี้สีเดียวไอ้เหี้ย
ตะวุยว่ายังไงตะวุยจั่วนะฮะไม่มีลงแต่คุณเหมียวมีลงนะครับผมคุณเบิร์ตก็มีอ้าวน้องหมวยเราก็มี
ไม่นะมันพัดแล้วไม่น่าไม่น่าลำบากเหนียวเลยแย่แล้ว
เออไม่ต้องเล่นแล้วกันนะ
วนมาเจฟอีกเจฟ
เปลี่ยนเค
ใช้การห้ามเล่นครับผมตะวุยผ่านนะฮะต่อไปหาคุณเหมียวคุณเหมียวว่ายังไงคุณเหมียวจั่วครับผมอ่าคุณเบิร์ตยังมีน้องหมวยว่ายังไงจั่วครับผมอ้าวเจฟยังมีอยู่ครับผมตอนนี้
จริงให้มันเล่นหน่อยเถอะกูไม่มี
เออ
การ์ด
เออ
เอาละ
กำลังรันนะฮะตอนนี้คุณเบิร์ตกับ
โอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวเรียบ
อ้าว
น้องหมวยสลับไพ่ในมือกันนะ
อ้าว
เอ้ามันมันคือใบใบเปลี่ยนมือเหรอ
ฮะ อ่าตอนนี้เขาก็ยังลงแบบ
จะเปลี่ยนมือใช่
พี่
เรื่อยๆครับผมคุณเหมียวยังมีครับผมนึกว่าจะ
มันเปลี่ยนโอ้
ไม่รู้
ไม่มีแล้วนะ
สีอะไรวะเมื่อกี้ น้ำเงินน้ำเงินในมือจำได้
โอ้ยแล้ว
อ่าคุณเบิร์ต
เอาไอ้เจ็บเลิกก่อน
ใส่ฟ้าอ้า
ไป
โอ
ว
คนละใบแล้วกัน
้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเล่นน้ำเงินก็พออะจำได้ว่ามีใบน้ำเงิน
อืม
ผู้ภาคหมด
อ่า
เขียวเปลี่ยนใบเขียวหน่อย
มุกเล่นแล้วนะฮะตอนนี้
เอาไปเลย
ไอ้ตะวุยมันมี
<laughs> เออตะวีใช้ไพ่ reverse กลับมาหาเจฟครับผมแต่เจฟ
ไม่มีเอ้ย top deck ว่ะ
มันได้กว่า
ไอ้เหี้ย
มีไพ่นะฮะ จากการจั่วนะฮะ
แล้วกูอีกแล้วเมื่อไหร่กูจะชนะบ้างวะเนี่ย
ตอนนี้คุณเหมียวครับผมกำลังลนฮะเพราะยังไม่เคยชนะเขาเลย
พี่เบิร์ดทำไมพี่เบิร์ดทำอย่างนี้
วนมาหาเจฟครับผมเจฟไม่มีเจฟจั่วฮะตะวุยเป็นไงอ่าตะวุยผ่านคุณเหมียวชนะครับผมเกมนี้ดีใจกับคุณเหมียวด้วยนะฮะ
พี่ก็พอๆกับหมวยอะดูดิจั่วทุกรอบเลย
เอาชนะแล้วว่า
กับการชนะครั้งแรกของเขานะครับผม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
แย่ว่า เอา
มาครับผมเรามาต่อกันอีกสักเกมหนึ่งนะฮะตอนนี้ตะวุยเปิดไปสี
เอาลงไปก่อนแล้วกัน
โอ้โห
ฟ้านะครับผม
เออต้องมีใครสักคนเป็นใบพัดแล้วแหละ
คุณเบิร์ต จั่วไปแล้วไม่มีใช่ไหมฮะไม่มี
นะ
มันจั่วแล้วนี่
ดีแต่เขาไม่ลง
อ่าถ้าจั่วแล้วมันจะมีใบ
ดีแต่เขาไม่ลง
ถ้า
หนึ่ง
ว่ะ
จั่วแล้วถ้ามีอัน
สามารถลงได้แต่ถ้า
ยังไม่
ลงได้
คุณไม่ลงคุณจะโดนจั่วอีกหนึ่งใบขึ้นมือ
ลงว่ะ โดนจัวสองใบนะ
โอ้โหมันบังคับลงเหรอเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่ใช่
โอ้ยแย่จัง
อ่าตอนนี้
โอ้โหเปลี่ยนสีไหน
กะจะเก็บไว้เล่น
เกมยัง
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงไม่มีเลย
วนเวียนอยู่นะผมสามารถลง
อืม
ไปก่อนแล้วกัน
ได้ฮะตาวุยเปิดมาสีเหลืองครับผม
โอ้โห เออไม่มี
ตอนนี้
ปกติถ้าเกิดยูโน่ธรรมดามันจั่วแล้วมันหยุด
ยังไงฮะ อืมเจ
มันไม่ใช่
เออ
ฟเปิดด้วย
อูโน่
จาก
สามนะ
ใช่
สีมันนี่
ครับผมเพราะ
มันไม่ใช่
แสง
ว่าแต้มมันมือ
ไว้ก่อนหนึ่งใบ
อุ้ยเฮีย
มีเหมือนกันอ้าวตอนนี้คุณเหมียวเพิ่มไพ่ใน
ว่า
แม่
มือของทุกคนฮะ
เออ พี่เหมียวก็ไม่ต้องเล่นก่อนแล้วกันนะ
คนละหนึ่งใบตอนนี้เจฟใช้ไพ่ห้ามเล่นคุณเหมียว
สักตาหนึ่ง
โอ้โหมันบังคับเล่นอีกแล้วขอจั่วแล้วกัน
ห้ามเล่นนะครับผมตอนนี้ข้ามไปตาวุยและคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตไม่มีกำลังเลือกไพ่ลง
พี่เบิร์ดอีกแล้วนะพี่เบิร์ดโอ้
ใช่
เป็นสีแดงแต่น้องหมวยเขามีเจฟว่า
ขอบคุณ
เออ
ยังไงเจฟลงสีฟ้านะครับผมลง
มันบังคับเล่นอ่ะพี่จะเก็บอ่ะไม่ใช่อะไรเลย
เออเจฟไปเล่นอี
ไปแล้ว
ไม่ไม่
กรอบ
อืม
ไม่งั้นพี่ก็ต้อง
เออ
คุณเหมียว
รอ
ก็เอา
ลงสีฟ้า
กูดาว
ไปคนละ
เหมือนกันแต่เป็น
จนกว่ามัน
ใบแล้ว
reverse
จั่วเพิ่ม
กันนะ
แต่
ไง
ลงมาแล้วกัน
เจฟมีไพ่ บวกหนึ่งขึ้นมือของทุกคนนะ
ต้องจั่วอีกแล้ว
จั่วเพิ่มอย่างเดียวนี่นะ
ฮะอ่าตอนนี้กำลังวนไปอยู่นะครับผม
ใช่ใช่ใช่
อ้าวมา stun กับที่คุณเหมียวแล้วนะฮะ
แย่จัง
จาก
ตอนนี้คุณเหมียวใช้การเลือกไพ่นะครับผมมา
จากเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงเปลี่ยนแสงไป ทางสี
ขอบคุณมากเลย
เปลี่ยนอ่าตอนนี้ วนได้ฮะ
ก็เอาไปก่อนใหม่มาอย่างเดียว อย่างเดียว
เออไม่เป็นไร
เหี้ยเลย
อย่างเดียว
อ่า
ก่อน
ไอ้
ตอนนี้
มีการเบรก
ไอ้เฮีย
นะครับผม
ด้วย
นี่ชั่วชิบหายเลยสัส
เจฟกับคุณเหมียวมี
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไพ่
เอาหมวยพี่ให้เราเล่นอีกรอบนะ
ในมือคนละหนึ่งใบแต่คุณเบิร์ตใช้
เอาแย่แล้ว
อ่ะไอ้เจ็บ
ไพ่ reverse
เอา
ลงไป
และ
โอ้แล้ว
นี่ไม่ตัวดิไม่มาจบละ
น้องหมวยใช้ไพ่ห้ามเล่น
แล้ว แล้วโยนมาหากูทำไม
เจฟเล่นไม่ได้ตอนนี้คุณเหมียวจะต้องจั่ว
ก็
นั่นไง
อ่ะจั่วไป
เอาไปก่อน โอ้โหอดเลย
อ้าวห้ามเล่นคุณ
เลย อดเลย
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปอืม reverse
อ่ะกลับไปอีกรอบนึงไป
เอาไปก่อนเลยแล้วกัน
กลับไปด้วย
โอ้โห
เฮียเอ้ ย
สู่เจ้าน่ะสู่เจ้าน่ะเชื่อเรื่อง
คือกูเจ้า เนี่ยทำไมมือกูแม่งแบบเจ้า
เปลี่ยนแปลงสี
อ้าวตอนนี้เจฟสลับไพ่กับคุณเหมียวนะฮะอืม
โอ้ ใบหนึ่ง
ก
แต่ตอนนี้ก็ยังมีลงได้อยู่
็
เอาไปคนละไป
อุ้ยไอ้
โอ้โห
อืมตะวีแจกไพ่ให้คนละหนึ่งใบ
แจกจ่ายกันทั่ว
เป็น
โอ
ถึง
ยังไงฮะ
โอ้ย
้ จั่วยาวเลย
สตันหรือยังสตันหรือยังตอนนี้ อ่าน้องหมวยไม่มีครับผมค้างอยู่แบบนี้แสดงว่าต้องใช้
อ่าพี่เบิร์ตเอาขึ้นมา
เอาไม่ได้
การสลับไพ่จากคุณเบิร์ตนะฮะคุณ
จั่วเล่นก่อนละกัน
ไม่ต้องจั่วด้วยนะ
เบิร์ตไม่มีเช่นกัน
จั่วเล่นก่อนละกัน
นั่นมันนั่นมันลูกหมาโง่ใช่ไหมน่ะ
ยังไงฮะเกมนี้
ที่หมาโง่กูทำสนุกแย่เอา
อ่า
reverse กลับไปเล่นใหม่
อ้าว reverse ครับผม
เอา
โอ้โหแล้วจั่วใหม่
ตะวีใช้ reverse หาคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตไม่มีอ้าวคุณเบิร์ตแจก
เอาไปให้หมด
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ไพ่คนละหนึ่งใบ
อ่ะงั้นเอาไป
ให้กับทุกคนฮะตอนนี้
เอา เอาไปจั่วเล่นอีกแล้วเดี๋ยวเอาไปจั่วเล่น
ก็ขอบคุณละกันนะ
น้องหมวยทำอะไรเมื่อกี้
เออเอาเข้าไป
ผู้ภาคคนภาคมองไม่ทันนะครับผม
ก็เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกัน
โอ้โหสีนี้จบเลย
อ้าวแฝดสีฟ้าฮะคุณเบิร์ตก็ไม่มีอ่ะแต่น้องหมวยมีฮะเจฟว่าไงเจฟเปลี่ยนไพ่
ไม่เอาผมไม่ชอบ
ผมก็ชอบสี
ครับผม
เปลี่ยนสีเขียว
นี้เหมือนกัน
ต่อไปคุณเหมียวฮะ จับจ่ายครับผมอ่าคุณ
อ้าวหมวยนั่งรอ
โอ้ยไม่บอก
เบิร์ตห้ามเล่น
ไม่ต้องพยายามมากครับเพราะผมชนะแล้วยังไงล่ะ
โอ
มากูเล่นได้เหี้ยเกมเนี้ยนี่
้ สุดยอดนะผมเจฟ
มันหัว
คว้าชัยชนะในรอบนี้ไปถ้าเมื่อกี้คุณเบิร์ตใบ้น้องหมวยนะผมทำให้เจฟสามารถเล่นได้และจบเกมในที่สุดนะ
เล่นเป็นก้อน
อืม
ครับผม
ไม่ต้องเล่นก่อนแล้วกันนะ